วันนี้เรามา FIN STARS MARKET นะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ อะไรคะเนี่ย
มาขายน้ำพริกค่ะวันนี้
ไอ้ที่ โอ้ยพระเอก โหมีแต่คนดังมากินนะ <laughs> ดีค่ะ ยำดาวยั่ว by เจ๊ดารา ถอยหลังการบินไทยตลาดอตกค่ะ จ้า ร้านวีนัส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ FIN STARS MARKET ดารามาตรึมค่ะ ที่ชั้น G เดอะมอลล์บางกะปิ มีงาน FIN STARS MARKET จัดระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 สิงหาคมนี้นะคะ ในงานมีของกินอร่อย และก็มีร้านดาราด้วยค่ะ
ร้านหยกสด โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะอ๋ออันนี้คือเมนูเลยเนาะอันนี้เหมือนขนมดอกจอกเนาะ
ใช่ค่ะ ดอกจอกใบเตยค่ะเปียกปูนกะทิสด
อ๋อเปียกปูนกะทิสด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหยกมณี
หยกมณีค่ะ เป็นสาคูทานกับมะพร้าวขูดค่ะขายดีค่ะ อินทนินค่ะ
อ๋ออินทนินใช่ไหมคะ
จะคล้ายๆบัวลอยหรือลอดช่องค่ะ
อ๋ออันนี้เห็นบ่อยเลย
ฮ่าฮ่าฮ่ากล้วยจีนใบเตย
อะไรคะเนี่ย
มาขายน้ำพริกค่ะวันนี้
ขายน้ำพริกใช่ไหมคะโอ
เป็นน้ำพริก้ที่ทำเองทุกตัวเลยค่ะ
โอ้ยวันนี้มาเจอดารานะคะ
ใช่ค่ะวันนี้มีกันหลายคนมีพี่จอยเรนีก็มานะคะ
ค่ะ
พี่จอยมาขายน้ำเลมอนอร่อยมาก
ได้ค่ะเดี๋ยวไปอุดหนุนนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ น้ำพริกปุยแสบปากนะคะ
ค่ะชิมได้นะคะ ทำเองนะ
คุณปุยฝ้ายลงมือปรุงเองเลยนะคะ ชิมแล้วอร่อยดีค่ะ
น้ำพริกหมูเสวยค่ะ จ้าหนึ่งกระปุก จ้า โอ้ยถุงน่ารักอ๋อลูกชิ้นหมูหัน
สั่งได้เลยจ้า อร่อยแน่แม่จ๋า ลูกชิ้นหมูหันนะ เพิ่มอีก2ถุงหรือ2ไม้2ชุด เพิ่มอีก2ชุดแต่ว่าเดี๋ยวนะ
ไอ้ที่ก้าลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลง
อันนี้ต่อไปใคร
หนึ่งไม้20 บาท
กี่ไม้ อันนี้อะไร5 ไม้นะ
โอ้ลุงลงมาขายเองเลยวันนี้
จ้าขอบคุณจ้า
ได้แล้วได้แล้วค่ะ นี่ ขายดีแบบนี้ต้องมีสัก10 เตานะคะ
โอ้โห
ลูกชิ้นหมูหันด้วย
ลูกชิ้นหมูหัน
ไม่ใช่หมูธรรมดาหมูหัน
เอาหมูหันน่ะมาเอากระดูกออกหัวออกขาออกแล้วมาบดแล้วผสมกับเนื้อลูกชิ้นปกติ50-50แล้วหยอดมาเป็นลูกชิ้น
โอ้โห
หมูหันที่สุกแล้วนะหนังข้างในมันจะมีหนังหมูกรุบ
มีน้ำจิ้มแบบเผ็ดน้อยและเผ็ดมากขายด้วยนะคะ
ร้านวีนัส สวัสดีค่ะ เราต้องตามไปทุกงานนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ของร้านดีนัสนะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ เจ้าของร้านใจดีให้ของฝากมาชิมด้วยค่ะ คือมันหนึบอร่อยถูกใจเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราซื้อมังคุดฟิสไดนะคะ ใส่ถุง อันนี้ถุงเท่าไหร่150 บาทนะคะ
ไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในงานนี้กันได้นะคะ
ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีนะคะ
แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะใครที่อยากทานตัวปูม้าแกะนะคะวันนี้แวะมาที่ร้านของณสุราษฎร์ได้นะคะณสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งวันนี้เขาจะมีหลายแบบหลายขนาดเลยราคาไม่เหมือนกันหมดไหมคะ
โอ้ดังป๊อกๆเลย แล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้งอัญชันไส้กล้วย อันนี้เจเจนนะคะอร่อยหลังการบินไทยตลาดอตกค่ะ จ้า
ครึ่งกิโลนั่นเองนะคะใครอยากทานปูม้าแกะ
เดี๋ยวมาอุดหนุนค่ะ อุ๊ยชิ้นใหญ่จังเลย
รูปแบบ 460 นะคะวันนี้โอ้โหดูจากแบบว่าน้ำจิ้มแล้วแซ่บแน่นอนใครชอบทานปูม้าไม่ต้องไปแกะเอง
อันนี้คือหยอดใหม่ๆเลยใช่ไหมคะ
ให้มือแบบเลี้ยงให้มือพุงนะคะวันนี้แวะมาที่แล้วก็สุกถูกมากนะคะทานคู่กับตัวแคบหมูของทางร้านค่ะซึ่งแคบแบบที่ 2 ค่ะจะเป็นแบบหมูกระจกแล้วก็แบบที่3นะคะจะเป็นแคบหมูแบบติดมันนะคะ
หมี่ขยุ่มไก่ฉีก เขาเรียกอะไรหมี่ขยุ่มไก่ฉีกเหรอคะอืม ค่ะ อ๋อก็คือแบบนี้
ใช่อร่อยนะครับ
ใครที่อยากทานตัวคู่กับตัว
อันนี้คือเครื่องมันเหรอคะเนี่ย
แคบหมูนะคะวันนี้แวะมาที่ร้านของคุณอุไรรัตน์ได้นะคะบอก
ใช่ครับ เราจะกินคู่กับแคบหมู
อ
เลยว่าที่นี่เขาแบบทำ
ื ม โชคอำนวยซูชินะคะ
แต่ถ้าดื่ม ก่อนทานอาหาร
ซูชิคำโตคำละ10 บาทค่ะ
นะคะที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้ดูสิคะ
ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ
อันนี้ 60บาทด้านขวา 100นะคะ
ซึ่งข้าวเหนียวหน้าต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีตั้งแต่ตัวหน้าสังขยา
ดูซะก่อนนะคะโอ้โหเยิ้มเยิ้ม
หน้ากุ้งหน้าปลานะคะข้าวเหนียวมะม่วงเอยนะคะแล้วก็จะมีนี่เลยนะคะกับทีเด็ดของทางร้านค่ะซึ่งทีเด็ดของทางร้านคือนี้เลยนะคะขายดีมากนะ
อันนี้ขายว่า ซี่โครงกระดูกอ่อนใบพาย 2 ขีด 120 บาท
จะมีนะคะตัวนี่เลยกับตัวข้าวเหนียวไส้เลยค่ะจะมีไส้ปลาย่างนะคะไส้มะพร้าวเค็ม
คอหมูแดงทงโทโร่ ขีดละ 80 บาทนะคะสี่ขนมชั้นใบเตยนะคะ
ไส้เผือกเค็มแท้ๆเลยนะคะจากร้านของน้ำพักพิงนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะ บอกเลยว่าคั้นสดสดใหม่ๆจากลูกนะคะหรือจะเป็นน้ำเสาวรสค่ะตัวนี้ก็คั้นสดใหม่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีตัวน้ำส้มคั้นสดเลย
บอกว่าขนมเปียกปูนสีธรรมชาติสารกันบูดไม่ใส่ ขนมชั้นก็สีธรรมชาติสารกันบูดไม่ใส่ <laughs> แกะใหม่ๆนะคะ
แบบว่าจากลูกจากผลนะนี่เลยทางร้านเขาคั้น้ให้เรียบร้อยไม่ต้องเอาแบบว่าคั้นเองนะคะนี่เลยนะคะแวะมาซื้อทานกันได้นะคะก็จะมีทั้งตัวน้ำทับทิมน้ำเสาวรสน้ำส้มคั้นสดแท้
โอ แกะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า ขนมถ้วยใบเตยกะทิสดค่ะ หวานน้อยอร่อยนาน1 กล่อง 35 3 กล่อง100 บาทดีขนมชั้นบางเตยของดีเมืองแปดริ้วโอ้ยมาจากแปดริ้วเหรอเนี่ย
100% ทานแล้วชื่นใจกันอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ด้านนี้นะคะเน้นๆค่ะ
ค่ะพายก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
สวย
โอ้ย
ของไร่ผักสองนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางร้านเนี่ยเขาก็ยังจะมีนะคะหรือจะเป็นนะคะมังคุดฟรีวันนะคะแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ฟรีวัน
พระเอก โอ้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ เอาเดี๋ยวมาอุดหนุนค่ะ ร้านนี้ร้านกินก่อนบ่ายนะคะ
ราคาย่อมเยามากแล้วก็ คัดกันมาแบบโอ้โห
ไม่อยู่
เรียบร้อยเลยว่าแต่ละร้านเด็ดทุกร้านแน่นอนนะรวมไปถึงค่ะกับงานฟินสตาร์มาร์เก็ตนะคะยังจัดกันยาวๆจนถึงวันที่
เขาขายอันนี้นะคะ ขายฮอตพอตหม่าล่าเสียบไม้
18 สิงหาคมเลยนะคะ
เป็นขนมไข่เนยบายพี่เล็กหาดใหญ่
มุมของคุณเฟิร์สเอกภพนะคะ
อันนี้เราเคยอุดหนุนอร่อยจริงๆเลย
มุมคุณปุยฝ้ายเนี่ยเขาจะ
นวดไหล่นวดบ่านวดเข่า สมุนไพรนะคะ ปิดผมขาวไม่ต้องย้อมไม่ต้องโกรกเพียงสระ โอ้กลิ่นหอมเนาะ Sleep Oil ผ่อนคลายลดเครียดหลับสบาย โหมีแต่คนดังมากิน <laughs> ดีค่ะ
แต่มาทานยำได้นะคะ
จ้า ยำอะไรคะอันนี้
ยำรวมทะเลค่ะมี 100กับรวมแซลมอนนอร์เวย์150จ้า
ยำรวมทะเล จ้า
น้ำยำจะมีเป็นปลาร้ากับไม่ปลาร้า
โหดูสิน้ำยำอ่ะ
น้ำปลาร้าจะเป็นของพ่อเป็ดเชิญยิ้มนะคะ
อ๋อของพ่อเป็ดเลย
ไม่ปลาร้าจะเป็นสูตรมะนาวสดจ้า
สะใจอันนี้มากเลยอ่ะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบแซ่บนัว
แซ่บนัวใช่ไหมคะ
มะนาวสด ใช่คนไหนทานเผ็ดเราก็จะมีพริกเพิ่มให้จะมีรวม้ 100กับรวม150
โอ ดูเครื่องปรุงก็แซ่บแล้วนะคะ
ใช่ค่ะของเราแล้วแต่ลูกค้าชอบรสไหนสามารถสั่งได้เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะปรุงเปรี้ยวปรุงเผ็ดปรุงหวานปรุงเค็มได้หมดเลย
อ๋อ มาเลยนะคะร้านนี้นะคะ
เพราะทุกคนชอบไม่เหมือนกันมาได้ค่ะ
ยำดาวยั่วบายเจ๊ดารา
ดาราค่ะ
รวมทะเล100 บาท
ออกมาแล้ว12รายการจ้า
โอ้โหนี่ดาราคนดัง คนดังนะเนี่ย <laughs> เจ๊แก้วไส้กรอกทอด สารพัดไส้กรอกเลย ซื้อครบ30 บาทแยกน้ำจิ้มได้น้ำทับทิม บรรจุขวดนะคะ
ร้านนี้ข้าวเหนียวมูน7สีเลยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง บ้านพุ่มเฮรัน อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงแต่ว่าข้าวเขาเป็นสีสีด้วยอ่ะ เอาข้าวเหนียวมะม่วงกล่องหนึ่งค่ะเอาแบบสีเนี้ยค่ะ สีอัญชันใช่ไหมคะ
ได้อาชันกับมันม่วงครับ
ได้ค่ะ กล่องละเท่าไหร่คะแบบเนี้ย
60 บาทครับ
60 บาทนะคะ ข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้ลูกชิ้นพริกไทยดำโอ้โหเต็มเรือเลยค่ะ น่ากินมาก อันนี้เต้าหู้หมู ไม้ละ10 บาท นี่ลูกชิ้นไก่ อันนี้ไส้ไข่เค็ม ลูกชิ้นหมู นี่เลย
ทุเรียนค่ะทุเรียนยังมีขายอยู่นะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
โอ้อันนี้หมูยออุบล โอ้เดี๋ยวนี้หมูยออุบลเขาเป็นแบบนี้ละ ไม้ละ10 บาท ฮะ อ๋อ10 ไม้แถม1 ไม้ลอง2 ไม้ได้ไหมคะ <laughs> มาซื้อหลายอย่างกินไม่หมด <laughs> นี่เดี๋ยวเราลองไปทานนะคะ เอา2 ไม้เขาว่าไหมเนี่ย เอา4ก็ได้ค่ะเกรงใจ
ไม่เป็นไรแล้ว ใส่น้ำจิ้มไหมคะหรือจะ
เอาใส่ ใส่ได้เลยค่ะ เจแม็กซ์เองเว้ยเฮ้ย อุไรรัตน์เชียงใหม่ แหนมหม้อน้ำพริกนะคะอุไรรัตน์เชียงใหม่ แล้วก็ต้องมีไส้อั่วแน่นอน ชื่อร้านตีแว่นนะคะ ทุเรียนพรีเมียม
ร้านนี้ลอดช่องวัดเจดค่ะ ส่วนร้านนี้หมูทอดแหลกค่ะ
ครัวคลุกเคล้าบายคุณหญิงเย็นอากาศขายอะไรเนาะ ขายอะไรกันคะเนี่ย
กะปิค่ะ
อ๋อข้าวคลุกกะปิโอ้ร้านนี้ขายดีจังเลยเนาะ
ดีมากเลยค่ะ
ลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะโอ้โห สวยทุกคนด้วยอ่ะ โอ้ร้านเนี้ย
ค่ะ
น่าซื้อมากเลย ไม่ได้เราต้องอุดหนุนซะละมั้งเนี่ย
ค่ะสักกล่องไหมคะ
สักกล่องก็ดีค่ะ จ้า อ๋อขอถ่ายหน่อยนะคะ โอ้ โอ้ยสวยทุกคนน่ะ
ไข่ไหมคะไข่ค่ะ
อ๋อโชว์ไข่โชว์ไข่โอ้โห โอ้โหสนุกสนานนะครัวเนี้ย
ตัวสมัครเล่นค่ะครั้งแรกของงานค่ะ
ใครอยากจะทานเครื่องดื่มก็มานี่เป็นกาแฟ
บาร์ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอ้ยิ้มสวยกันหมดเลยอ่ะ โอ้ยดูสิลูกค้าสวยด้วยอ่ะโอ้โห
มาทานกลางวันด้วยกันนะคะ ช่วง5 โมงเย็นหมอก้องพาชิมค่ะ แวะไปอุดหนุนร้านน้องจอยก่อนกลับด้วยค่ะ งานนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปิจัดถึง 18 สิงหาคมนี้นะคะ มื้อเย็นทานน้ำพริกค่ะ น้ำพริกข้าวเผ็ดนะคะ ต้องมีของแนมผักสดผักลวกและทานกับข้าวสวยจะอร่อยพอดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ